พัฒน์มารับคูปองนะครับที่นั้นหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวเวลาประกาศแล้วจะไม่ได้รางวัลนะ
อ่าเดี๋ยว ครับเก็บไปแล้วเอ้ยจบไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่เจ็บ จบไปแล้วเกมเหลี่ยมลูกโป่ง เอาอีกบอ เอาอย่างอีกเนาะว่ะเดี๋ยว
พี่หมวย
เปลี่ยนเป็นเกมอื่นนะลูกนะ เออ เอาขอเก้าอี้หน่อย
พี่หมวยมานี่เลย
ขอเก้าอี้หน่อยเป็นเก้าอี้ดนตรีนะ เก้าอี้ดนตรีใครจะเล่นมาเข้าแถว โอ้ยคือสิมาครั้งนี้หรอกว่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแถวยังไงเนี่ย
เล่นเกมวันเด็กหมู่บ้านพฤกษายี่สิบ
เอาเด็กโตกับเด็กเอา คณะกรรมการดูหน่อยเด็กโตกับเด็กเล็กคละกันเหรือเลยยังไง
อันนี้
อ่าเด็กเล็กก่อนเด็กเล็กก่อน เดี๋ยวเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนเดี๋ยวเขาคัดให้เดี๋ยวพี่พี่ลุงลุงเขาคัดให้
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเรียงความสูงนะครับเข้าแถวเรียงความสูง
เข้าเข้าแถวไปก่อน เรียนความสูงเรียนความโต
นะครับ เข้าแถวเรียงความสูงนะครับเด็กเล็กเด็กโตนะครับอ่า
โอ้ได้เล่นทุกคนได้เล่นทุกคน เออสงสารเด็กน้อยเอาเด็กน้อยก่อนเด็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้อยู่ไหนอ่ะ <laughs> ขอขอเก้าอี้หน่อยขอเก้าอี้หน่อย
ขอขอคัดเด็กน้อยก่อนนะครับ
ถ้าไม่พอไปเอาในห้องก็ได้
นะขอขอขอคัดเด็กน้อยก่อนนะนะเอาเอาทีเอาทีละความสูงนะเอาทีละความสูง
ถ้าไม่พอไปเอาในห้อง
นะครับ
ไม่เป็นไรคุณคุณผู้ปกครองลุกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขอเก้าอี้หน่อย
เอาเอาเอาลูกกี่คน
สิบตัวสิบตัว
สิบตัวนะครับ คัดทีละสิบคนครับ อ่าที่เหลือที่เหลือแอบไปก่อนครับที่เหลือแอบก่อนครับ
แอบแอบ แอบแอบมา
เด็กน้อยแล่น
ที่เหลือแอบก่อนครับ
เอาสิบ
เดี๋ยวสิบคนนี้ก่อนนะครับ
คน
เด็กน้อยแล่นส้นมาหน่อย
เอาที
เด็กเล็กเด็กเอาเด็กเล็กเด็กเล็กเด็กอนุบาลอ่ะใครอยู่อนุบาล
เอาทีละความสูง อ่าขอขออ่าเนี่ยเอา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 นี่แอบไปก่อนลูกแอบไปก่อนแอบแอบแอบก่อนแอบแอบไปก่อนนะครับ
ถอยมาถอยมาเถิบมาเถิบมา เก้าอี้สิบตัว
แอบไปก่อนแอบไปก่อนแอบไปก่อน แอบไปก่อน แอบไปก่อนนะครับแอบไปก่อนลูกแอบไปก่อนเอาทีเอาทีละรอบลูกเอาทีละรอบได้เล่นทุกคนนะได้เล่นทุกคน
ทีรอบได้เล่นทุกคนได้เล่นทุกคน
นะครับได้เล่นทุกคนนะแอบก่อนครับ
อ้าว เดี๋ยวให้ให้ลง
เออเอออันนี้แอบไปอีกครับแอบไปอีก
ถอยมาอีกถอยมาอีก
ถอยไปอีกครับ
ถอยมาซ้ายมืออีก ถอยมา อีกลูก
ถอยไปอีกลูกถอยไปอีกได้เล่นทุกคนระวังนะครับ
ถอยมาอีก ตีวงเก้าอี้เป็นวงกลม
นะครับได้เล่นทุกคนได้เล่นทุกคนนะครับขยับไปอีกครับล้อมเป็นกองเชียร์ไว้นะครับ นะครับ
เดี๋ยว อ้าวสิบตัวเอาเด็กเอาเอาเด็กมันต้องเกินเก้าอี้ใช่ไหม
เด็กต้องสิบเอ็ดคนนะเด็กสิบเอ็ดคน
เออ
นะเด็กสิบเอ็ดนะฮะเก้าอี้
ฮะ เด็กสิบเอ็ดคนเก้าอี้สิบตัว
เด็กอ่า ครับ
แล้วก็ อ่ะ
ครบเลยดูนะเอาดูไล่คัดเด็กก่อนนะครับคัดเด็กก่อน
แล้วก็ค่อยถอยเก้าอี้ออกมาเรื่อยๆใช่ไหม
นะครับเอาทีละรอบครับเอาทีละรอบ
ถอยก็ก็ก็ถอยเก้าอี้ออกมา เก็บเก้าอี้ออกอ่ะ
มันลงทะเบียนนี่หมดแล้วเหรอ ยังอยู่ปะลงทะเบียนให้เด็กคนหนึ่งเลยปะเขามาเขาเพิ่งมา
ข้าวมันไก่ ยังไม่แจกนะครับยังไม่แจกครับยังไม่ต้องเข้าคิวนะครับยังไม่แจกครับต้อง
ยัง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 ครับยังครับ ยังครับยัง ครับผม
เอาไว้เอาไว้เป็นข้าวเที่ยงไหม
อ่า อันนั้นเป็นข้าวเที่ยงของของของผู้ร่วมงานนะครับ
<laughs> ครับครับ
นะครับ อ่า
เอาเด็กๆมีกี่คนนับหรือยัง
นะครับ ข้าวมันไก่ไม่ต้องเข้าคิวเลยนะครับเดี๋ยวรอ
สิบเอ็ดคน
รอก่อนเลยนะครับ
เอา
อ่ามาลงทะเบียนตรงนี้เลยนะจ๊ะเพิ่มเติมให้เพิ่มเติมให้บอกบอกชื่อเลย
เอ่อทดสอบดูเพลงให้ด้วยเพลงเก้าอี้เก้าอี้ดนตรี ตอนนี้หมดเลย เอาหมดเลยได้แต่มันจะมีคนนั่งเก้าอี้ได้แค่สิบคน
ทุกคน ทุกคนทุกคนช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูนะครับเด็กๆช่วยกันดูน้องๆนะ
เออ ถอยออก ไม่ไม่เด็กๆฝั่งนี้ถอยอีกนิดนึง ถอยออกถอยออกอีกนิดนึงเพราะว่าเพื่อนต้องเดินรอบ
อ่า
เออ
มาเพิ่มเพิ่มกัน
เพิ่มเก้าอี้ไปตัว
อ่าตีวงไว้ครับตีวงตีวงครับโอเคตีวง นะครับ อ่าเดินก่อนนะครับเดินก่อนก่อนเสียงเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพลงก่อนรอเพลงก่อน
เอายังพร้อมไหม
อ่า พร้อมไหมเด็กๆ
พร้อม เพลงมา
พร้อมไม่พร้อมขอเสียงหน่อยพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม อ้าวพร้อมแล้วไปเลยครับ
หนึ่งสองสาม เดินเดินเดิน
รับด้วยครับรับด้วยรับด้วย
ฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงนกหวีด
รับด้วยครับรับด้วย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนำด้วยนำด้วย
รับด้วยรับ
นำด้วยนำด้วย
ทุกคนรับด้วย
ลำ
เออ
ลำด้วยลำด้วยลำด้วยเลยใส่เอวด้วยใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
เอาเริ่มนับด้วยนับด้วย
น้องคุกกี้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ด้วยน้องคุกกี้
สอทอมีนกหวีดใช่ไหม ต่อนกหวีดแล้วก็หยุดเพลงเลย
คุกกี้
ถ้าพร้อม
คุกกี้หาแม่ด้วย
เอานั่ง เอาใครไม่ได้นั่งเก้าอี้ออกมา
หลานตัวเองอ่ะหลานตัวเองอ่ะหลานตัวเอง
เอา ใครไม่ได้นั่งเก้าอี้โอ้ยไปนั่งทับเพื่อนไม่ได้ ถอยมามาเลยมาเข้าแถวเลยมาเข้าแถวใครไม่ได้นั่งเก้าอี้
มาทางนี้มาทางนี้
เด็กๆที่มาใหม่ลงทะเบียนได้นะครับเราไม่ขยายเวลาถึงสิบโมงครึ่ง
มาแล้วมารับรางวัลมารับรางวัลตรงนี้
อ้าวมาแล้วรางวัลลูกมาได้มาได้
อ่ามารับรางวัล
มาลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับ
อ้าว
เก้น้องปุ๊กกี้มาหาคุณแม่ที่หน้าเวทีด้วย
เอาเดินไปที่คุณครูหมวย ไปรับรางวัลที่คุณครูหมวยเลย
น้องปุ๊กกี้
ผู้ปกครองที่พาเด็กมาใหม่นะครับก็มาลงทะเบียนได้เราปิดสิบโมงครึ่งนะครับเปิดโอกาสนะครับเปิดโอกาสให้เด็กๆ
น้องปุ๊กกี้มาหาคุณแม่หน้าเวทีด้วย
น้องมุกน้องมุก
น้อง